อีกเรื่องนึง จะได้เผื่อเคลียร์หลายๆเรื่องหน่อย จะกลับเกาหลีครั้งก่อนนี้นะครับผมทำไมผมไม่กลับหรอกครับเพราะว่า เหตุนี้เกิดที่ร้านอาหารนะครับ ผมก็พยายามต้องบอกว่าตั้งแต่ผมไลฟ์กับเขามาตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ผมก็สงสัยนะผมก็อยากเจอแม่เขาอยากเจออะไรแต่ทำไมผมไม่เห็นเคยได้แต่ก่อนไม่เคยเห็นได้เห็นพี่ชายหรือแม่เขาเลย แปลกเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นหรือเปล่าแต่ก่อนอะหรือว่าเห็นแค่ครั้งเดียวที่สนามบินเลยยัง ผมบอกเลยว่า อันนี้ผมต้องพูดนะเพราะว่าผมเบื่อที่เพื่อนๆมาพูดว่าผมไม่ไปไม่ไปไม่ไป ไม่ไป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  คุณรู้ไหมว่าทำไมผมจะไม่อยากเจอครอบครัวเขาแล้วผมก็พูดกับไปว่าเดี๋ยวดูนะไม่นานกลับรอบเนี้ยเดี๋ยวเขาจะพาเริ่มพาครอบครัวเขาออกมาก็เป็นอะไรที่ดีนะครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักเห็นคนรอบตัวเขาอยู่ดีๆว่าแต่ก่อนลำบากทำไมไม่ไปช่วยในเรื่องถ้าแปลว่าผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่างั้นผมก็ต้องโดนหลอกไปกับพวกคุณด้วยถ้าบอกว่า พี่ชายห้องจริงพี่ชายห้องจริงแม่ห้องจริงนั่นแหละครับแต่ว่า ผมก็อยากเจอแต่ต้องบอกว่าตอนนั้นนะผมจะไปแล้วก็เขาบอกกับล่ามมานะครับที่ร้านอาหารที่นครนายกกับพี่ปูพี่เปิ้ลด้วยเขาบอกว่าชาลีถ้าไปเนี่ย ก็ยังไม่ได้เจอแม่เขานะครับผมถามว่าทำไม อยู่กันมาครึ่งปีทำไมก็เขาบอกว่า พอดีไกลผมก็ถามว่าไกลนี่คือไกลเท่าไหร่ ต้องขับรถ3ชั่วโมงโอ้โห3ชั่วโมงสำหรับผมไม่ได้ไกลเลยถ้าจังหวัดนู่นไปนู่นไปนี่กัน ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนไม่ได้เต็มใจที่จะให้เจอหรือว่าไม่สะดวกหรือว่าเป็นวัฒนธรรมพอดีผมมาแฟร์ๆนะผมรู้สึกว่า เพื่อนๆอย่า บางคนเนี่ยเขาไม่ชอบให้เจอจริงๆนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะเพราะว่า แต่ละที่แต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละประเทศเนี่ยเขาอาจจะมีความที่แบบว่า ยังไม่พร้อมหรือต้องใช้ระยะเวลาเป็นปี2ปีถึงจะอนุญาตให้เจอครอบครัวอะไรเงี้ย ผมเข้าใจเรื่องนี้เข้าใจเรื่องนี้แค่ว่าผมไม่ชอบบางทีที่แบบว่า ออกมาพูดหน้าไลฟ์ว่าเพราะว่าความกดดันของพวกคุณเลยบอกว่าให้ไปผมเลยรู้สึกว่ามันติดใจตั้งแต่ครั้งแรกๆอ่ะถึงตอนหลังๆเลยนะจะมีแบบว่าถามส่วนตัวว่าให้ผมไปเพราะผมก็แบบ แต่ว่ามันแบบมันมีอะไรหลายๆอย่างนะผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ รอทุกอย่างพร้อมจริงรอวันที่ถ้าเรายังอยู่กันแล้วเนี่ยช่วงนี้จริงๆเรากำลังจะว่างกันและหรืออะไรเนี่ยที่เราจะทำช่องโน้นช่องนี้เดี๋ยวเราค่อยบินไปกันก็ได้ ผมพูดอะไรผิดบอกได้นะครับ ก็ถือว่าเคลียร์ ทุกๆอย่างแล้ว ผมก็ไม่ใช่คน ดี อะไรมากมายนะครับอย่าลืมนะครับเรื่องคุณพ่อคุณแม่อย่าไปว่ากันนะครับมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่แล้วแต่ที่เขายังไม่พร้อมยังอะไรเป็นไปได้หมดแต่ว่าหน้าไลฟ์แบบผมก็ต้องบอกตรงว่าคือเขาเข้าใจว่าการทำเพราะว่า คนจะได้ไม่ว่าไม่อะไรนะครับผม ก็ ที่ผมออกมาพูดครั้งที่แล้วนะครับผมพูดชัดเจนนะครับว่า เราแยกย้ายกันแล้ว ไม่ได้คุยกัน2 อาทิตย์ผมไม่เคยพูดนะครับว่าเราไม่ติดต่อหรือเขาไม่ติดต่อมานะครับฟังดีๆนะครับครั้งนี้เป็นการพูดครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุดที่ผมพิมพ์เนี่ยเป็นประมาณวันที่ 17-18 จะได้แยกย้ายกันสักทีก็คือ มันเป็นปัญหาสะสมหลายๆอย่างนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่า ก็เลยรู้สึกว่า และอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าบอกนะครับว่าการกลับเกาหลีครั้งล่าสุดผมรู้นะครับผมต้องบอกว่าผมมีทีมงานผมนะครับที่ ป้าแตงก็อยู่นะผมคิดว่าพี่ซันอะไรก็อยู่ตอนนั้นที่ว่า เรากำลังจะบอกงานคุณว่าคุณกำลังจะมีงานไอ้สิ้นเดือนเนี้ย เพิ่งบอกไปล่าสุดพอบอกปุ๊บเราเลยได้รู้ว่าอ๋อคุณกำลังจะกลับที่เกาหลีนะครับ จำคำผมจำที่เราคุยกันได้ไหมจริงๆผมเลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อคุณกำลังจะกลับเกาหลีช่วงนี้พอดี ผมก็เลย ก็เลยว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะเราก็รู้สึกว่าก็เลยพิมพ์ว่า ใจผมมันยังรักมากนะผมพูดตรงแต่ว่ามันหลายๆอย่างที่แบบ ถ้าบางครั้งต้องให้มาหลอกพวกคุณผมไม่ทำ แล้วก็ด้วยเขารู้สึกว่าผมรู้สึกมีลางรู้สึกแล้วว่าเนี่ยแหละคือถึงช่วงเวลาที่เขา รอดปลอดภัยทุกๆสิ่งและคือไม่ติดสัญญาใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ยนะแล้วผมก็เลื่อนสัญญาให้เขาด้วย ให้มันจบไวที่สุดนะเพราะเขาจะได้สบายใจอะไรเงี้ย ก็ผมก็บอกว่า คุณ กลับเกาหลีได้เลยนะใช้เวลาจัดข้าวของของคุณได้ตามสบายเดี๋ยวผมจะรีบให้แม่ผมอะ เคลียร์เงิน ที่งานมันอาจจะยังไม่เข้าเนี่ยให้คุณไวที่สุดขอโทษที่ทางผมดูแลคุณไม่ดีมากพอ นั่นแหละครับแล้วก็กลับ ไม่ผิดครับ ผมผิดเองครับถ้างั้น แต่คือต้องบอกว่ามันมีเหตุผล อะไรหลายๆอย่างแล้วเขาก็อยากกลับ หลายครั้งแล้วนะครับแต่เขาไม่กลับเพราะว่า ต้องเสียค่าปรับกับอะไรก็เลยบอกว่ารักผมผมก็รักครับ แค่นั้นเองเพื่อนๆ มันเป็นความผิดของผมหลายๆอย่างเอง ยาวมากเลยถ้าล่ามต้องแปลให้เขาฟังนี่คง เหนื่อยน่าดูเลยนะ